สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่นายนภาคือเก่าเนาะพี่น้อง
เหยียบไว้ในคันมันน่ะ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน ตอน
เหยียบไปว่ะ
แรงๆพี่น้องเอ้ยประมาณ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นมันเตือนนะ ขึ้นยันยันยันเขาตีนะ
ห้าโมง เฮาสิมาสะปลาเนาะหรือว่า มาเอาปลาน้ำข่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อมุกกินแรงก่อนพี่น้องเอ้ย
ปีนี่ปีปี
นี่ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย อยู่ในไหนาของแม่นี่แหละเนาะ น้ำเริ่มขอนเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิสะเมื่อมุกมานี่ <laughs> เงาเจ้าของ มาพบมาพ้อกันตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิมาหาปลาขอนเนาะ
กูอะไร
นี่โอ้ปลาซิวพี่น้องเอ้ย สิได้มาหาปลาซิวเมื่อมุกกินแรงพี่น้องเอ้ย ปลาซิวเขามีแต่ตัวงามๆ ก็เอายากอยู่เด้อนี่เนาะ กี่ตัวโลมใช่ มื้อนี้เราก็มากับ พ่อในนภาเนาะ
หัวรีบ
สายกล้องไปว่าได้ เด็กหน่อยปะเปย ป้าสิมีปลาคอปลาดุกอยู่บ่นี่ มีแต่ปลาซิวเสียเซลแท้ ข้าวของเราก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง เบิ่งในกล้องสิคือว่าอัน สุกงามอยู่เนาะพี่น้อง บ้านเฮาเบิ่งอันนี้นั่น ลูกก็ยังบ่ทันแก่ปานใดบางกกก็ยังเขียวเนาะ อันนี้สิเป็นข้าวพันสิบเอ็ด เป็นข้าวกลาง อีพอไหน
สบายดี
ได้บ่ปลานะ
มีแต่ปลาซิว
ว้าได้แต่ปลาซิวเนาะพี่น้อง
มีแต่ปลาซิวปลาใหญ่มุ้ย
บ่มีปลากลมมันปลาดุกปลาคอนะพี่น้องเอ้ยแต่ปลาซิวมามุก กินตอนแรง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง มีแต่ปลาซิวก็เก็บปลาซิวนี่แหละ แต่ก็เอายากอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> เพราะว่าเป็นตมเลิกเนาะเก็บเทื่อละสี่ห้าตัว เพราะว่าตักใส่ถ้วยเทื่อละเล็กละหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งปลาน้ำสวิงเนาะ ได้พอมุกแล้วบ่ นี่เด้พี่น้องเอ้ย
อืมเห็นไหม
นี่ <laughs> ปนกับขี้ตมมื่นตามองๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นจากอันตมนี่ไปลงล่างอยู่หนองใหญ่อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยไปทำความสะอาด อยู่หนองใหญ่พุ่นแหละ อันนี้เป็น ตมน้ำขอดเนาะ กระเปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่เด็กเก็บเทื่อละตัว นี่พี่น้องเอ้ยตัวกระบอกใหญ่ นิดหน่อยเนาะปลาซิวปลาซิวขี้มิน หาปลากลมก็บ่ได้ซัก พอสิปิ้งก็ได้ บ่ได้จักปิ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาล่างเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาล่างอยู่หนองใหญ่เลย ขาวงามอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ขี้เหงื่อใบข้าวนี่หลายๆเนาะ นี่เด้พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยเขาก็ขึ้นไปเลือกอยู่เทียงไปแล้วนี่พี่น้องปลาซิวที่เขาไปสะมา อุแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังร้อนๆเลยเนี่ยกินหอมผักอีตูหวนหวน เดี๋ยวเขาถ่าให้น้ำแห้งจักหน่อยก็กินได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาบายข้าวเนาะกินง่ายอยู่ง่าย ปลาซิวน้ำข่อน ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน ที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปแต่ต้นจนจบเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ มาฮอดนี่ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคำว่า สบายดี